สวัสดีค่ะ บิณฑ์เผยถึงเบื้องหลังความยากของภารกิจช่วยชีวิตเหตุตึกถล่ม บิณฑ์ไทด์ บรรลือฤทธิ์ เป็นอีกสองคนในวงการบันเทิงที่มีจิตใจเป็นจิตอาสาลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในเหตุการณ์นี้ต่างๆบ่อยครั้ง ล่าสุดทั้งคู่พร้อมทีมงานลงพื้นที่ตึกสตง.ถล่ม ช่วยเหลือคนงานที่ตึกถล่ม โดยล่าสุดทั้งคู่เปิดใจในรายการแฉด้านบิณฑ์เผยว่าบางคนถามว่าทำไมเราทำงานกันช้า ทำไมไม่รีบทำงาน รู้อยู่ว่าอาจมีคนรอดอยู่แล้วด้านใน บิณฑ์บอกจริงๆว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดไว้ เราทำกู้ภัยมาแล้วเกือบ สี่สิบ ปี ตึกถล่มมากมาย อันนี้หนักสุด แม้แต่นักกู้ชีพอเมริกาอิสราเอลมาก็บอกเขาทำงานกันมา สี่สิบ กว่าปีเกี่ยวกับแบบนี้เขายังบอกว่ายากที่สุด ถามว่าเคยหาสาเหตุไหมว่าทำไมครั้งนี้ถึงยากสุด อย่าลืมนะครับว่าตึกของเรายังไม่เสร็จ มีแค่โครง ปกติเวลาล้มตึกมีคนอาศัย ตึกออฟฟิศต่างๆเวลากู้ภัยจะง่าย เพราะมีแปลนว่าห้องใครอยู่ยังไงอยู่ตรงไหนจะช่วยง่าย ลองคิดดู เขาบอกว่าชั้น สิบเจ็ด กับชั้น ยี่สิบเอ็ด คือผู้บริหารทั้งนั้น เขาบอก สิบ บริษัทอยู่ในนั้นบอกเลย คนใช้แรงงานอยู่ในนั้นประมาณ สามสิบ กว่าคน ชื่อคนไทยเยอะมาก แล้วก็มีเด็กฝึกงานด้วย ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ